กล้วยทอดแบบง่ายๆ กรอบเบากรอบโดนบ่อมน้ำมันบ่ต้องใส่น้ำปูนใสมาเบิ่งสิพาเฮ็ดเอื้อยใส่แป้งกล้วยทอดของหมีคู่ดาวคู่ใจเอื้อยนี่แหละรสชาติดีอันนี้เอื้อย confirm เทแป้งลงไปห่อหนึ่งเลยเด้อทั้งเบิด แปดร้อยห้าสิบเอ็ด กรัมใส่บักพร้าวขูดลงไปน้ำแล้วก็งาขาวไผมักงาดำก็ได้คือกันจ้าแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่าๆน้ำบ่เย็นเด้วิธีเฮ็ดแล้วก็ส่วนผสมเพิ่นมีบอกอยู่ข้างซองจ้ากวนๆให้แป้งเข้ากันดีลักษณะเนื้อเพิ่นก็สิเป็นแบบนี้จ้ากล้วยที่ใส่ทอดสิเป็นกล้วยน้ำว้าห่ามไปทางสุกเด้อแต่เอื้อยได้มานี่สุกแล้วล่ะเอ้ยว่าเอ้ยเอ้ยแป้งถุงนึงนี่ทอดกล้วยได้จักหวีทอดได้สองหวีประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ หน่วยจ้ากล้วยหั่นเอามาผ่าสามผ่าสองแล้วแต่ขนาดเพิ่นเด้อเอากล้วยชุบแป้งแป้งก็เกาะสม่ำเสมอดีอยู่น้ำมันฮ้อนแล้วก็ใส่ใบเตยลงไปก่อนจ้าเพิ่มความหอมให้กล้วยทอดเฮาบัดนี้ก็เอากล้วยชุบแป้งลงไปทอดเลยจ้าหยอดกระจายกระจายเพิ่นแหน่จักหน่อยเด้อพอแป้งเพิ่นเริ่มเซ็ตตัวก็เอาไม้หั่นไปเคลียร์ๆแซะๆเพิ่นออกแล้วก็ปีนไปปีนมาตามระยะเวลาอันสมควรพอทอดแล้วแป้งสุกได้สีเหลืองทองหรือออกไปทางแหมตามชอบคือเอื้อยกะตักซิดๆน้ำมันแล้วก็พักไว้จ้ากล้วยทอดแป้งกรอบเฮ็ดง่ายฟังเบิงสวบดีสวบเพลินเฮ็ดกินก็คุ้มค่าเฮ็ดขายก็ดีแป้งกล้วยทอดหมีคู่ดาวอร่อย very good.